สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคาบวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ค่ะ teacher ก็มีเรื่องของอักษรสามหมู่มาฝากนักเรียนกันนะคะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า อักษรสามหมู่ในภาษาไทยนะคะคืออะไรนะคะแล้วก็มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ของเรานะคะ เราก็มาทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกันนะคะคาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปก็จะเป็นเรื่องของมาตราตัวสะกดถูกต้องไหมคะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยค่ะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 มาตรานะคะ ซึ่งก็ได้แก่แม่กกนะคะ แม่กง แม่กด แม่กล แม่กบ แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะคะ ซึ่งทำไมเราถึงเรียกแต่ละแม่แบบนี้ใช่ไหมคะ เช่นแม่กกเนี่ยทำไมเราถึงต้องเรียกว่าแม่กก แม่กงทำไมเราถึงต้องเรียกแม่กง ก็เนื่องมาจากว่าในตัวสะกดนะคะ ในคำแต่ละคำเลยก็จะมีตัวสะกดที่เวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ยก็จะออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะตามแม่ทั้ง 8 มาตราเลยนะคะ เช่นคำว่า กักนะคะคำว่ากักก็คือ ก็ออกเสียงเป็นเสียงกอไก่เป็นตัวสะกด แสดงว่าคำว่ากักเนี่ยก็จะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองนะคะ แม่อื่นๆก็เช่นเดียวกันก็คือเวลาที่เราออกเสียงแล้วเสียงตัวสะกดเป็นเสียงพยัญชนะใดในทั้ง 8 แม่นี้นะคะ ก็ถือว่าคำคำนั้นน่ะก็จะจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดนั้นๆ นั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปรู้จักกับอักษรสามหมู่นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมาทำความรู้จักมาทบทวนในเรื่องของพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะพยัญชนะไทย นักเรียนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ พยัญชนะไทยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 44 ตัวหรือว่า 44 รูปนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง 44 รูปเนี่ย ถ้าเราแบ่งออกมาเป็นเสียงนะคะ จะมีอยู่แค่ 21 เสียงเท่านั้นเองนะคะนักเรียนทำไมพยัญชนะไทยจึงเหลือแค่ 21 เสียงสงสัยกันไหมคะ ก็เนื่องมาจากว่าพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกเลย ก็จะมีพยัญชนะบางตัวนะคะ ที่เราจะออกเสียงซ้ำกันเขาเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงเราออกเสียงซ้ำกัน เช่น ขอนะคะ เสียงขอ เสียงขอเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ขอไข่เพียงอย่างเดียวนะคะนักเรียน เสียงขอเนี่ยก็จะมีทั้งขอไข่และขอขวดเลยนะคะ หรือ ถ้าเป็นเสียงชอนะคะ เสียงชอก็ไม่ได้มีแค่ชอช้างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะมีทั้งชอช้าง ชอเชอนะคะ หรือที่เห็นชัดเลยก็คือเสียงทอนะคะ เสียงทอ ก็มีตั้งแต่ทอมณโฑ ทอทหาร ทอธง ทอผู้เฒ่านะคะเห็นไหมคะว่าแค่เสียงทอเสียงเดียวเนี่ยก็มีพยัญชนะตั้ง 4 ตัวแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพยัญชนะไทย 44 ตัวเนี่ยจึงเหลือเสียงแค่ 21 เสียงเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของอักษรสามหมู่ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ เป็นการนำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนี้นะคะ มาจัดกลุ่มค่ะ จัดกลุ่มว่าพยัญชนะตัวนี้นะคะ เสียงเขาเป็นเสียงต่ำ ตัวนี้เป็นเสียงสูง ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะคะซึ่งทั้ง 44 ตัวนี้เราจะแยกออกมาเป็นกลุ่มได้ยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะแบ่งออกมาเป็นอักษรสูงนะคะ อักษรสูงก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ก็จะได้แก่ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนะคะอ่ะทำไมเราถึงเรียกกลุ่มพยัญชนะเหล่านี้ว่าเป็นอักษรสูงนะคะทราบไหมเอ่ย สาเหตุที่เราเรียกกลุ่มพยัญชนะทั้ง 11 ตัวนี้ว่าเป็นพยัญชนะอักษรสูงนะคะ นักเรียนก็เนื่องมาจากว่าเวลาที่เราออกเสียงนะคะ เสียงพยัญชนะเหล่านี้พื้นเสียงเขานะคะจะเป็นเสียงสูงหรือเป็นเสียงจัตวานั่นเองนะคะ เช่นนักเรียนลองออกเสียงตาม teacher นะคะขอ ชอ สอ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่เราออกเสียงเนี่ย เสียงเขาจะเป็นเสียงจัตวา เสียงที่แบบขึ้นจมูก เสียงสูงขึ้นไปเลยนะคะ ขอ ชอ สอ นะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพยัญชนะเหล่านี้นะคะ จึงจัดให้อยู่ในกลุ่มของอักษรสูงนะคะ ทีนี้หลายคนก็จะแบบโห teacher จำไม่ได้หรอกพยัญชนะตั้งเยอะ teacher ก็จะมีวิธีจำง่ายๆมาฝากนักเรียนกันนะคะ พยัญชนะที่เป็นอักษรสูงนะคะ เราก็จะจำเป็นประโยคง่ายๆเลย นักเรียนดูที่มุมด้านล่างนะคะ เป็นประโยคง่ายๆเลยก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันทำไมถึงต้องมาท่องเป็นประโยคแบบนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากว่าคำเหล่านี้น่ะที่เอามาให้ท่องนะคะ เป็นคำที่มาจากพยัญชนะของอักษรสูงทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนค่ะ ฝึกท่องประโยคนี้ได้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะ แยกพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงออกมาจากพยัญชนะทั้ง 44 ตัวได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ลองท่องอีกรอบนึงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ทีนี้เราลองมาดูอันต่อไปกันดีกว่านะคะ อันต่อมานะคะก็คืออักษรกลางค่ะ อักษรกลางก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ก็จะได้แก่กอไก่ค่ะ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะอันนี้เวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะ เสียงกอ เสียงจอ เสียงดอนะคะ เสียงจะอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ไม่ได้สูงเกินไปและไม่ได้ต่ำเกินไปนะคะ ก็เลยจัดให้อยู่ในกลุ่มของอักษรกลางนะคะ วิธีจำก็ง่ายมากเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน เราก็จะท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะนักเรียนลองท่องตาม teacher นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อีกรอบนึงนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งก็มีไม่ยากเลยนะคะนักเรียน อักษรสูงผ่านไปแล้ว อักษรกลางผ่านไปแล้ว ต่อมาเรามาดูที่อักษรต่ำกันบ้างนะคะอักษรต่ำนะคะ จริงๆแล้วอักษรต่ำเนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้น 24 ตัวนะคะ แต่ว่าเราจะแบ่งกลุ่มออกมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่กันนะคะมาดูที่อักษรต่ำเดี่ยวกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 10 ตัวนะคะสาเหตุที่เราแยกออกมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและต่ำคู่นะคะ ก็เนื่องมาจากว่าอักษรต่ำเนี่ยมีเยอะใช่ไหมคะ มีจำนวนมากเลย มีตั้ง 24 ตัว แล้วก็อักษรต่ำเนี่ย เวลาเราออกเสียงนะคะ เสียงเขาจะอยู่ในโทนต่ำๆนะคะ ไม่ได้อยู่ในระดับกลาง แล้วก็อยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วอักษรต่ำเนี่ย เวลาที่เราออกเสียงนะคะ พยัญชนะบางตัวค่ะ ก็จะออกเสียงได้เดี่ยวๆเลย หรือบางตัวนะคะ ก็จะไปเป็นคู่กับอักษรสูงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะตอนนี้เรามาดูที่อักษรต่ำเดี่ยวก่อนนะคะ มีอยู่ 10 ตัวก็ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬานะคะวิธีจำก็ง่ายมากเช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนไม่ถนัดจำเป็นพยัญชนะนะคะ เราก็มาจำเป็นประโยคเช่นเคยนะคะ ในอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เราก็จะจำว่า งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดโมลีโลกเดี๋ยวลองอ่านตาม teacher นะคะ งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดโมลีโลก อีกรอบหนึ่งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดโมลีโลก ถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะท่องประโยคเหล่านี้ได้ เราก็จะสามารถที่จะจำได้เราจะแยกพยัญชนะแต่ละหมวดหมู่อักษรได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อักษรต่ำคู่นะคะทำไมเราถึงเรียกว่าอักษรต่ำคู่นะคะ ก็เนื่องมาจากว่า ตัวอักษรทั้ง 14 ตัวนี้นะคะ อักษรต่ำทั้ง 14 ตัวนี้เวลาที่เราออกเสียงค่ะ พยัญชนะเหล่านี้จะเป็นเสียงต่ำ แล้วเขาจะมีคู่ของเขาที่เป็นอักษรสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น พยัญชนะเหล่านี้เนี่ยเวลาออกเสียงมีคู่เป็นอักษรสูงใช่ไหมคะ เราก็เลยเรียกพยัญชนะเหล่านี้นะคะ ว่าเป็นอักษรต่ำคู่นั่นเองนะคะ ก็ได้แก่เสียงคอควาย คอคน คอระฆังนะคะ ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธงนะคะ พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน และฮอนกฮูกนะคะ ก็ วิธีจำก็ง่ายๆเลย มีพยัญชนะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนอย่าลืมนะว่าพยัญชนะเนี่ยมันมีหลายเสียงที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาจำเราก็จำสั้นๆเลยว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ลองอ่านตาม teacher นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อีกรอบนึงนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ทีนี้ เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างที่เป็นคู่ให้ดูนะคะ ว่าทำไมเราถึงเรียกอักษรเหล่านี้ว่าอักษรต่ำคู่นะคะก็เนื่องมาจากว่าสมมติเสียงคอเลยนะคะ เสียงคอไม่ว่าจะเป็นคอควาย คอคน แล้วก็คอระฆังนะคะ เวลาเราออกเสียงเนี่ย เสียงคอใช่ไหมคะ เสียงตัวแรกคือเสียงคอ คู่ของเขาก็จะเป็นเสียงอะไรในอักษรสูงนักเรียนรู้ไหมคะ เวลาเราออกเสียงคอนะคะ อักษรสูงก็จะกลายเป็นเสียงขอนะคะเพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้นะคะ คู่ของเขาก็เลยคือขอไข่นั่นเอง หรือเสียงพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพอพาน พอสำเภานะคะ เวลาออกเสียงคู่ของเขาก็จะเป็นเสียง ผอนะคะ หรือเสียงฮอนกฮูกนะคะ เวลาออกเสียงคู่ของฮอนกฮูกก็คืออะไรเอ่ย เราออกเสียงเป็นฮอแล้วก็ หอนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของอักษรต่ำคู่นั่นเองนะคะ ก็คือเวลาออกเสียงเราจะออกเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะ ทีนี้ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อักษรหรือพยัญชนะในภาษาไทยที่มีอยู่ทั้งหมด 44 ตัวนะคะ เราก็จะแบ่งหมวดหมู่ออกมาเป็น 3 หมู่ก็คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรต่ำค่ะ เราก็จะแยกออกมาเป็นกลุ่มย่อยนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นั่นเอง ทีนี้วิธีจำนะคะ อักษรสูงมีอยู่ 11 ตัวเราก็จะจำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันลองอ่านตาม teacher อีกรอบนึงนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ต่อมานะคะ อักษรกลางมีอยู่ด้วยกัน 9 ตัวนะคะ ก็จะจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งลองอ่านตาม teacher นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มากันที่อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 10 ตัวนะคะ เราจะจำว่า งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดโมลีโลกอ่านตามนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดโมลีโลก ต่อมาอักษรต่ำคู่นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 11 ตัวนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อ่านตามนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อักษรทั้ง 44 ตัวหรือว่าอักษรทั้ง 3 หมู่นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนสามารถที่จะจำประโยคที่ teacher ให้นักเรียนได้ท่องนี้นะคะ 4 ประโยคนี้ได้นะคะ teacher เชื่อว่านักเรียนทุกคนค่ะ สามารถที่จะแยกอักษร 3 หมู่ออกมาได้แน่นอนเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลย นักเรียนก็ลองฝึกท่องจำลองดูในตารางนี้เลยก็ได้นะคะ ดูที่ตารางนี้บ่อยๆเลยอักษรสูงมีกี่ตัว มีพยัญชนะอะไรบ้าง แล้วเราท่องจำว่ายังไงบ้างนะคะ ถ้านักเรียนลองฝึกฝนลองท่องบ่อยๆ teacher เชื่อว่านักเรียนนะคะทำได้แน่นอนนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีการบ้านมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะนอกจากการที่เราฝึกท่องจำแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักเรียนทุกคนนะคะ สามารถที่จะจดจำได้ดียิ่งขึ้นเลยก็คือการจดบันทึกนั่นเองค่ะวันนี้นะคะการบ้านของ teacher ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคที่ teacher ให้ท่องจำนะคะ ลงในสมุดเลยตามตัวอย่างที่ teacher ได้ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยว่าอักษรสูงนะคะ เราท่องว่าอะไรบ้าง มีพยัญชนะกี่ตัวได้แก่อะไรบ้างนะคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดเลย หรือใครที่อยากจะขีดเป็นตารางแบบที่ teacher ทำให้ดูก็ได้นะคะ ซึ่งการเขียนนี้นะคะก็คือเป็นการทบทวนเนาะการที่นักเรียนนะคะได้ฟังได้อ่านได้ดูไปแล้วนะคะ การเขียนเนี่ยจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะจดจำอักษรสามหมู่ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็นักเรียนสามารถที่จะเขียนลงในสมุดของนักเรียนได้เลยนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งไว้ในอัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว teacher จะเข้าไปตรวจดูนะคะ ว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะท่องจำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าลืมฝึกท่องบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านออกเสียงคำในภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ teacher ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ